ครับ สวัสดีครับกันเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาดู ป่าข้าว วันนี้นั่งอยู่ในป่าข้าว วันนี้เป็นวันที่แดดดีอีกวันหนึ่งวันแรกที่พายุออกเนาะเดี๋ยวพามาดูข้าว ข้าวญี่ปุ่น เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นแบบ เม็ดเล็กๆเลย เห็นไหมเอ่ย เม็ดเล็ก เล็กน้อยน้อย เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆแต่กล้องหลังเนาะ โอ้โห ไหนๆก็มีบริการ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูดูกันแบบ ชัดๆสีเบิ่งแบบชัดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าอู้ คือเว้าแต่ภาษาไทยแท้ ขอภาษาอีสาน นี่เป็น สายพันธุ์ญี่ปุ่นที่แบบ เข้ามาในไทยนานแล้วแหละ จะเม็ดประมาณนี้ล่ะ ที่เขาเอาไปเฮ็ดข้าวปั้นที่เขาเอาไปเฮ็ดแบบ ข้าวที่เป็น ซูชิอะไรประมาณนี้นะ กะบ่หลายเพิ่นเอามาใส่ เพื่อที่จะ เอาให้นกกิน มันเม็ดน้อยดีเนาะ คลิปนี้ก็ สองภาษาเลยก็แล้วกัน ก็มีหลาย พอสมควร เกี่ยวไปออกออกไปแน่แล้วมื้อนี้อู้แดดจัดแดดดี มักแดดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ค่อยมักฝนเลย เม็ดก็ประมาณนี้เลย ให้เบิ่งชัดๆเลยจ้ะ เป็นข้าวญี่ปุ่นอีหลีบ่แม่นว่าตัวเด้นี่บ่ได้ตัวเด้นี่ ข้าวไทยสิอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้าวไทยเปรียบเทียบกันก็ได้ ข้าวพันธุ์ไทยข้าวเหนียวเฮาสิอยู่ฝั่งนี้เด้อจ้ะ น้ำหลายบ่ลงดีกว่าเนาะ บรรยากาศแดดดีขนาดเลย รอบบ้านอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ แดดอีกบ่เกินสองสามมื้อ ก็คงสิได้เกี่ยวข้าวกันข้าวดอ ข้าวเจ้าดอ อืมพากันมาอยู่ห่มเงาเขาเสย เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ เอา ข้าวสายพันธุ์ญี่ปุ่นมาให้เบิ่งเนาะ เป็นเกษตรพอเพียง อยู่บ้านก็มีเกือบทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างที่เขาบ่มีก็สิมีกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเฮาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ต่อๆไปเด้อจ้า